ทาโลชั่นแล้วนะคะ ไม่ให้ตัวแชมพูตัวนี้มันยากค่ะ มันจะติดยาก พี่แจ่มก็เลยคิดว่าถ้า มันมีตรงเนี้ยมันมีประสบการณ์ พี่แจ่มก็จะเอามาแบ่งปัน หมดไป1,200แต่ผมน่ะ ถ้าเราไม่เคยกัดสี ไม่เคยโกก ไม่เคยอะไรเลยเนี่ย มันจะติดยากครีมที่เป็นโลชั่นนะคะ ทาให้มันลื่นๆเนาะไอแชมพูตัวนี้มันจะได้ไม่ต้องติดหน้าเรานะคะบวก บางทีเพื่อนพี่แจ่มจะเล่าให้ฟังเพื่อนพี่แจ่มก็นี่แหละ ความที่อยากสวยก็เข้าร้านนี่แหละ ถึงจะติดมั่งก็ไม่เป็นไรแต่อย่าติดเยอะไง ค่ะ มัน เราไม่ได้ขายแชมพูปิดผมขาวตัวนี้เนาะ ค่ะ มี มันไปร้านค้าทั่วไปถุงใส่อาหารถุงใส่ของนี่แหละ <laughs> ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ก็เลือกเอาอย่างที่เราชอบแล้วถูกกับผมเรา ค่ะ ปิดไปก่อนครั้งแรกก็อ่านตามฉลากเขานะ แล้วก็ พี่แจ่มก็เลยคิดว่าตรงนี้ถ้ามี ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ได้นะคะ ก็ลองปิดเองครีมที่เป็นโลชั่นนะคะ ทาให้มันลื่นๆเนาะไอแชมพูตัวนี้มันจะได้ไม่ต้องติดหน้าเรานะคะเอาให้มากมายนะคะ มันก็ยังออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ย มันจะ ผมเราเนี่ยไม่เคย ในอำเภอในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเขาก็มีเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่าย ค่ะ หาซื้อง่ายโดยที่ ก็ราคาถ้ามันดีก็ปิดไป แต่ถ้าปิดไปสักพักหนึ่งให้ก็ไปเข้า ร้านเสริมยากค่ะ มันจะติดยาก พี่แจ่มก็เลยคิดว่าถ้า มันมีตรงเนี้ยมันมีประสบการณ์ พี่แจ่มก็จะเอามาแบ่งปันก่อนทำเองก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากผมขาว ลองทำเองก่อนบ่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกแชมพูปิดผมไปเข้าร้าน มันจะติดเร็วกว่าที่เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำอะไรเลยในอำเภอในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเขาก็มีเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่าย ค่ะ หาซื้อง่ายโดยที่ ก็ราคาประหยัดเนาะปิดเองอยู่ที่บ้าน เราก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกงานอะไรมากมาย เราก็ปิดเองทุกวันนี้ก็สะดวกถ้ามัน ถ้ามันดีก็ปิดไปแต่ถ้าปิดไปสักพักหนึ่งให้ก็ไปเข้าร้านถึงจะไม่ได้ขายแชมพูปิดผมขาวตัวนี้เนาะ ค่ะมี มันไปร้านค้าทั่วไปไปเข้าร้านมันจะติดเร็วกว่าที่เราไม่ได้ เรา ไม่ได้ทำอะไรเลยไปเข้าร้านมันจะติดเร็วกว่าที่เราไม่ได้ เรา ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาให้นะมากมายนะคะ มันก็ยังออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะ ผมเราเนี่ยไม่เคยผมหมาดๆใช้น้ำหมาดๆไม่ก็หน้านี้ก็ต้อง ทาโลชั่นนะคะ กันที่แชมพูติดหน้า ถึงจะติดมั่งก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ให้มันติดหน้าเกลียดเนาะ ค่ะดู ถุงพลาสติกที่เจมก็ใช้ ในอำเภอในตลาดอย่างเงี้ยค่ะยังไงเขาก็มีเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่าย ค่ะ หาซื้อง่ายโดยที่ ก็ราคาหมดไป1,200แต่ผมน่ะถ้าเราไม่เคยกัดสีไม่เคยโกกไม่เคยอะไรเลยเนี่ย มันจะติดยากตัวนี้จะติดหน้า ค่ะ ก็ทาค่ะทำเองก่อนไปเรื่อยๆเนาะพอเราทำหลายๆครั้งถ้าเราสะดวกพอมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยก็เลือกเอาอย่างที่เราชอบแล้วถูกกับผมเรา ค่ะปิดไปก่อนครั้งแรกก็อ่านตามฉลากเขานะ แล้วก็กดคอมเมนต์กดแชร์ให้พี่แจ่มเป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอาให้นะมากมายนะคะ มันก็ยังออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะ ผมเราเนี่ยไม่เคยสวัสดีจ้าวันนี้พี่แจ่มจะพามาปิดผมขาวนะคะปิดความจริง อายุ53แล้วไม่สะดวกแก่ เราก็ไปค่ะร้านขายของชงของชำทั่วไปถ้าร้านในหมู่บ้านไม่มีก็ ถึงจะติดมั่งก็ไม่เป็นไรแต่อย่าติดเยอะไง ค่ะ มัน เราไม่เอาให้นะมากมายนะคะ มันก็ยังออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะ ผมเราเนี่ยไม่เคยไปค่ะร้านขายของชงของชำทั่วไปถ้าร้านในหมู่บ้านไม่มีก็ปิดผมขาว ค่ะเตรียมไว้ปิดเอง แล้วก็ ก่อนจะปิดก็ผมก็หมาดๆค่ะใช้ผ่านทำเองก่อนไปเรื่อยๆเนาะพอเราทำหลายๆครั้งถ้าเราสะดวกพอมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยถุงใส่อาหารถุงใส่ของนี่แหละ <laughs> ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กดคอมเมนต์กดแชร์ให้พี่แจ่มเป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้พี่แจ่มจะพามาปิดผมขาวนะคะปิดความจริง อายุ53แล้วไม่สะดวกแก่ ไม่สะดวกแก่เราก็ ทิ้งไว้ตรงนี้จะทิ้งไว้ประมาณ15นาทีแชมพูตัวนี้แล้วเราก็ล้างออก ค่ะขอบคุณทุกการรับชม ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็เนี่ยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมดไป1,200แต่ผมน่ะถ้าเราไม่เคยกัดสี ไม่เคยโกกไม่เคยอะไรเลยเนี่ย มันจะติดยับ ในอำเภอในตลาดอย่างเงี้ยค่ะยังไงเขาก็มีเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่าย ค่ะ หาซื้อง่ายโดยที่ ก็ราคาบวก บางทีเพื่อนพี่แจ่มจะเล่าให้ฟังเพื่อนพี่แจ่มก็นี่แหละความที่อยากสวยก็เข้าร้านนี่แหละ พี่แจ่มก็เลยคิดว่าตรงนี้ถ้ามี ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ได้นะคะ ก็ลองปิดเองปูตัวนี้จะติดหน้า ค่ะ ก็ถ่ายไปค่ะร้านขายของชงของชำทั่วไปถ้าร้านในหมู่บ้านไม่มีก็ไปเข้าร้านมันจะติดเร็วกว่าที่เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำอะไรเลยถ้ามันดีก็ปิดไปแต่ถ้าปิดไปสักพักหนึ่งให้ก็ไปเข้า ร้านเสริมค่ะทำเองก่อนไปเรื่อยๆเนาะพอเราทำหลายๆครั้งถ้าเราสะดวกพอมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยสวัสดีจ้าวันนี้พี่แจ่มจะพามาปิดผมขาวนะคะปิดความจริง อายุ53แล้วไม่สะดวกแก่ ไม่สะดวกแก่เราก็ ถึงจะติดมั่งก็ไม่เป็นไรแต่อย่าติดเยอะไง ค่ะ มัน เราไม่สะดวก บางทีเพื่อนพี่แจ่มจะเล่าให้ฟังเพื่อนพี่แจ่มก็นี่แหละความที่อยากสวยก็เข้าร้านนี่แหละขาวก็หาซื้อง่ายเนาะ มีขายทั่วไป ค่ะ พี่จอมก็ไม่อยากให้ดูยี่ห้อ เพราะว่า พี่สวัสดีจ้า วันนี้พี่จำจะพามาปิดผมขาวนะคะ ปิดความจริง อายุ53แล้วไม่สะดวกแก่ ไม่สะดวกแก่เราก็สะดวก บางทีเพื่อนพี่จำจะเล่าให้ฟังเพื่อนพี่จำก็นี่แหละ ความที่อยากสวยก็เข้าร้านนี่แหละก่อนทำเองก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากผมขาว ลองทำเองก่อนบ่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกแชมพูปิดผมก่อนทำเองก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากผมขาว ลองทำเองก่อนบ่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกแชมพูปิดผมขาวก็เลือกเอาอย่างที่เราชอบแล้วถูกกับผมเราค่ะ ปิดไปก่อนครั้งแรกก็อ่านตามฉลากเขานะ แล้วก็ในอำเภอในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเขาก็มีเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่ายค่ะ หาซื้อง่ายโดยที่ก็ราคาถึงจะติดมั่งก็ไม่เป็นไรแต่อย่าติดเยอะไงค่ะ มันเราไม่ก่อนทำเองก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากผมขาว